วันที่ 6 กรกฎาคม 2567 สำนักข่าวซินหัวรายงานว่า เจ้าหน้าที่ในมณฑลหูหนานทางตอนกลางของประเทศจีน ระบุนักดับเพลิงและเจ้าหน้าที่ตำรวจติดอาวุธกำลังติดตามสถานการณ์หลังเขื่อนกั้นน้ำแตกในทะเลสาบต้งถิง เมื่อช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาอย่างใกล้ชิด โดยสำนักควบคุมน้ำท่วมในพื้นที่ระบุว่า ในตอนแรกรอยแตกร้าวมีความกว้างราว 10 เมตร จากนั้นมีการขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนต้องสั่งอพยพชาวบ้านในจุดที่ได้รับผลกระทบประมาณ 5,000 คน ไปอยู่ยังจุดที่ปลอดภัย หน่วยงานท้องถิ่นของรัฐบาลตำบลถวนโจว อำเภอหัวหรง เมืองเย่หยาง ระบุว่ากระแสน้ำในทะเลสาบจำนวนมากได้ไหลทะลักออกมาอย่างรวดเร็วจากรอยแตก ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันน้ำท่วมกล่าวว่า รอยแตกนั้นแก้ไขได้ยาก จึงแนะนำให้สร้างแนวกั้นเพื่อกักเก็บน้ำแห่งที่สองที่อยู่ห่างออกไปจากจุดที่แตกร้าวประมาณ 2 กิโลเมตร ในรายงานระบุว่า เรือขนส่งทรายได้ถูกส่งไปยังที่เกิดเหตุเพื่อปฏิบัติการช่วยเหลือ ส่วนรถบรรทุกถูกนำมาใช้เพื่อเติมเต็มพื้นที่แนวกั้น ทะเลสาบต้งถิง ถือเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศจีน พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบใกล้กับหมู่บ้านถวนเป่ย ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 50 ตารางกิโลเมตร ซึ่งบริเวณนี้เคยประสบเขื่อนกั้นน้ำแตกเมื่อปี 1996 มณฑลหูหนานประสบปัญหาฝนตกหนักรุนแรงที่สุดในปีนี้ นับตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งทำลายสถิติฝนตกหนักที่เคยเกิดขึ้นในบางภูมิภาค